สี่ห้าพันวิวนี่แหละไม่เยอะหรอก
สวัสดีครับอังเปา
ดีกว่าไม่ถ่ายเลย
สวัสดีครับอังเปา
สวัสดีครับพี่มด ที่แสนดี
แสนดีจริงก็ ออกจากใจหรือออกแค่ปาก
พี่น้องที่แสนดี
<laughs>
เขาย่างไปนี่ก็ได้แล้วเนาะ
แม่นี่ดิ รถเจ้าอยู่นี่ดิ นี่นี่ย่างออกไปนี่ก็ได้มองจอดรถเขา
ไม่เอาตังค์
อืมสวัสดีคำมอด
สวัสดีครับ
คำมอด
เอาย้ำก่อยก็ก็ได้งั้นข่อยมีอยู่
เนี่ย
ย่างไปรอ
อังเปานี่มันเป็นเสี่ยเก่านะ
เดี๋ยวเก่าเลย
สมัยที่พี่แยมอยู่อะต้องยอมรับเขาว่าโอ้โหไม่ธรรมดา
เนอะ
เออก็นั่นมันเป็นสมัยก่อนไม่ต้องพูดหรอก
เออมันก็ไม่ธรรมดา เออ ใส่กล่องสองกล่องแล้วผม
อะไรสั่งอะไรพี่สั่งอะไร
สั่งมาแล้ว
ข้าวข้าวผัดกะเพราอ่ะ
กะเพราหมูกรอบ เดี๋ยวเราเลือกกินเอา ผมกินแล้ว ดูพระเอก ตำนานพระเอกเสียงอีสานครับผม คำมอด อันนี้คำคำมอด แต่ผมจะเรียกคำมอดได้ป่ะขออนุญาต
ได้
ได้
เพราะว่าเราติดปาก
เพราะเราก็เลยชินกันอย่างนี้เนาะ
เอาที่มัน
เออ
ที่ชินที่สุดอ่ะ
เอาที่สบายใจอะเนาะ
เออคำมอด
บางทีมัน เราเปลี่ยนชื่อก็จริงอยู่แต่ว่า
ผมรู้จักมาสิบกว่าปีแต่ผมเคยฟังเพลงเดียวที่เขาเพลง
เราเรียกเดิมๆ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะตั้งแต่คนตั้งชื่อให้ใหม่ก็ยังเรียกคำมอนเหมือนเดิมจ้า
เขาดังอ่ะ อ่า อ่า
<laughs> ก็ใช่ไง
นะ ใครอ่ะ
เอา
คนนั้นเป็นใครอ่ะ
หัวหน้า
หัวหน้าไหนอ่ะ
หัวหน้าเดียวหันล่ะ
อ่าโอเค
นี่หัวหน้าคนเดียวเด้ล่ะในวง
ก็ยังเอิ้นคำมอดคือเก่าหั่นล่ะ
เอออ่ะคำมอดก็คำมอดแต่ลงลงในอ่าเขียนไปก็คำมอด
เออ
ครับ
โอเคแค่นั้นแต่เราพูดกัน
บัดนี้ครับพอบอกเรื่องนี้ปุ๊บก็สิมีเดี๋ยวได้มีคอมเมนต์ว่าเราเด้บัดนี้
ภาษาชาวบ้าน เออเรื่องว่าว่าเรื่องอะไร
แต่ว่า โอ้ยนั่นนู่นนี่เนาะเยอะแยะ
อ๋อปล่อยเขาเถอะ
เออก็ปล่อยหั่นล่ะ
เออปล่อยเขาใครอยากว่าอะไรเอาสบายใจสบาย
เรานี่มันอยู่กับ คำด่าคำติคำดราม่าอยู่มาคู่กับ YouTube อยู่แล้ว
อืม
เป็นเรื่องปกติ
ปกติต้องยอม
อืม
แม่นเขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเดะล่ะเราเอิ้นกันปกติเขาเอิ้นกันจั่งซี้
รับ
บางทีเราบ่ต้องไปใส่รายละเอียดอิหยังทุกอย่างก็ได้เราแบบปล่อยผ่านบ้างก็ได้เนาะบางทีเนาะ
อืมอืม
เราพูดอะไรก็อย่าไปถือสาเราเลยเถอะเราก็พูดกันแบบสนุกสนานกันชื่อเรา
เออมันต้องปล่อยวางไง
ใช่เราถ้ามันอยู่กับความเครียดอะไรเยอะแยะแบบ
จะไปจริงจังมันก็ไม่ไหวครับแฟนคลับ เอฟ ซี
ไม่สนุกหรอกถ้าจะดูแล้วแบบมีความทุกข์ก็ไม่ต้องดูหรอกเนาะดูแบบ
แต่เราทำให้มันถูกต้องก็แค่นั้นเอง
ดูคลิปดูอะไรให้มันดูมีความสุขความผ่อนคลาย
จะให้ถูกใจไปซะทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได
ดีกว่า บ่บ่บ่ ไม่ได้บ่ได้เนาะ
้ ไม่งั้นโลกใบนี้เขาไม่ทำตำรวจมาหรอก
เนาะ
เอาไว้จับคนชั่ว คนดีๆเขาก็ไม่จับ แล้วมันจะมีคนอยู่สองแบบ
ร้านนี้เราเฮ็ดเราบ่ได้หวังกำไรเดะเราเอาเฮ็ดม่วน
แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยอ่ะ
เพราะว่าอั่น เพราะว่าขนมจีนเราก็ให้บักหลายห้าสิบบาท
ดูแล้ว
ถ้าจะคลิปกับพี่น้องก่อนสิไปแต่งนงแต่งหน้านะครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นถ่ายไปคนดูเขาบอกว่าเป็นเอ่อบางคนก็ วัดตายายอะไรนะมีคอมเมนต์มา บางคนก็ อะไรอ้างที่ที่เขาพ่อตาให้มา
อ๋อ
เออมีคนคอมเมนต์มาหลายคนเหมือนกัน เออมันก็ของดีอะนะ
ครับ
ของดีคือเนื้อเก่า เนื้อเก่า
มันมันก็เก่าจริงๆที่เก่ามากเลยแหละ
ไอ้เรื่องพ่อทวดอะโหถ้า ถ้าใช่นะหลายตังค์เลยนะ
นี่นะ
แน่นอน
พี่มอสเอาข้าว
อ่าผมจ่ายเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ถ้าเขาข่อยเด้ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ เจ้าบาทละไอ้ เจ้าบาทครับ เลิศ
นี่ยัง
ถูกมากเจ้าเนี้ยข้าว
สร้างไว้แต่โดนละมั้ง
สั่งไว้ตั้งแต่ก่อนประชุม
เหรอ
แมนพอคิวเรายาวเดี๋ยวต้องสั่งไว้
อ่า อ่า
เจ้านี้เขาทำอร่อย
อ๋อขนมจีนต้องเขามีผักให้เยอะเลยนะ
ขนมจีนห้าสิบบาทเบิ้งผักแบบ บ่อั้นข่อยมากินแล้วแบบแซ่บ
ขายถึงกี่โมงเนี่ย
ขายเรื่อยๆจนกว่าจะหมดวันนั้นมากินตีสามก็ยังมือยังเหลืออยู่แต่ว่าขนมจีนจะหมดเร็ว
อ่า โอเคได้ อันนี้อะไรอ่ะ
โอ
ขนม้จีนไม่อยากดูดิ
โอ้ยสุดยอดเลย
เปิงห้าสิบบาท
เบลเลอร์เลยอ่ะ
เดี๋ยวขอช้อนคันดิขอช้อนมาแล้วลองชิมน้ำหน่อยดิ
เออถงไง อันนี้น้ำยาอย่างน้ำปลาปลา
น้ำยาป่า
น้ำยาปลามันอาจจะหวานหน่อยนึงแล้วแต่ต้องซื้อน้ำปลาใส่เอา
โอ้ยสุดยอดด้วย
ผมชอบกิน
เพราะว่าเราบอกว่าเราเราจอจอหุ้นน้ำตาลหลายโพด
เปี้ย
แมนใครกินมาก่อนหลัง
โอ้ยเกลียดกินเค็มมากเฮ้ยไม่ดีหรอก
มันไม่ได้เค็มมันแค่ใส่มันนัวพอแล้วนั่นไง
ผมเป็นคนกิน
มันออกหวานไง
เออทำไมหวานนะ
เค็ม
แกบอกว่าแกแกหนักน้ำตาลไปหน่อยนึง
จะใส่เองใส่น้ำตาลไปแล้วเหรอไอ้มอน
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มันหวานอยู่แล้ว
อ่า อ่า
มันเดี๋ยวมันพอดีใส่น้ำปลามันจะพอดี
ผักเนี่ยเราเราต้องเดินไปใส่
ใส่แม่เราใส่ผักเอง
เออ กินแม่งเลย นี่แล้วขอใส่ เอาแล้ว
โคตรพ่อโคตรแม่ผัก
อืม
หลายหลายมีทุกอย่าง
เออ
หัวหอมต้นหอมยังกับมี
เออ
กินมาละใส่เอาแม่
ว่าแม่นสิสดขอบคุณเราสิขึ้นไปเสกสาวซะนี่เนี่ย แล้วเขาให้เราเอามาให้ก่อนทำไม
ไอ้ ไอ้เอา พูดไว้กะละมังนึง
<laughs> เขาไปว่าถ้วยเดียวกะละมัง
เอาน้ำยาอย่างน้ำยาป้าติ
ครับ
ยาปลาน้ำยากะทิกะมี
น้ำยาอีหยังหวานน้ำยากะทิบ่หวาน
น้ำยาปลา
น้ำยาป้าที่หวานเอากะทิจ้า
อืม
อันนี้เป็นไงเถ่า
โอเค
ของตัวกะทิติ
แล้วใส่น้ำปลาแล้วมันแซ่บแล้วเ
บัวบัวน้ำยาป่า
ว่า
พราะว่ามันมีผักมันมีผักกับแล้วมันตัดกันมันก็โอเค
นี่ เออใส่มาที มาดวนได้ดวนดนตรีตึงๆมาเนี่ยคอยถือถอยแล่นเลยได้นี่
แล้วสิไปเช็คซ่า ถือถ้วยแรกยังเอามาตรงหน้า เพราะว่า
อันนี้เท่าไหร่ห้าสิบ
เอาอังเปามาจับไว้
โอ้ยเดี๋ยวกัน แม่นโอนไปแล้ว เอามีแต่เงินสดนี่
ว่าย คือตึมๆล่ะ
น้ำยากะทิจ้า
ไอ้เนี่ยเน็ตเดี๋ยวมาทำงานตอนนี้
เดี๋ยวเจ้าภาพเพิ่นเอามาจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวนี้เร่งเวลาเขาเราได้บัดที่นี่
ไม่ได้ย่างต่อเขาไปถือถ้วยไปรถจ้างมาขึ้นลากกันไป ขึ้นกันน้ำเขียวรถน้ำพญหยุดไหล
อันนี้
ดูคำมอดกินแล้วเห็นแล้วน้ำน้ำลายไหล
นะ
น้ำใดใดไหลท้อย
ยายกินลำไยน้ำยายยายอย่าย้อย
ขอผักเลอะๆนะ
อืม นะ
พ่อข้าขอน้ำใหญ่จักหน่อยเนี่ย
อันนี้จ่ายแล้วมันปะ
เดี๋ยว
จ้ะ
อันค่าอันนี้น้ำเด้อ
เดี๋ยวจะเอาตังค์ให้
ขอบคุณในมอดน้ำ เป็นร้อยหนึ่ง เจ้าน้ำบ่
อ่ะ
น้ำปลาบ่
ยิบใส่ยิบใส่เร็ว
เอาเยอะเอาเยอะ
ไปไหมเอาขวดอะไรเปล่า
ๆไปเลย น้ำเปล่าน้ำครับ น้ำเปล่าน้ำ
ให้ให้ให้เอามาให้พี่ขวดเปล่า
เอาเย็นไหมอ่ะ
เอาเย็นเนี่ยมาฮะ บรรยากาศครับ
ได้แล้ว ก็เดี๋ยวกระจายเนี่ยล่ะ
จ่ายดิ
อันนี้จ่ายยัง
ยังก็เองเอามาจะไปจ่ายได้ไงแล้ว
ขนมจีนลูกขนมจีน ในงาน
ช้อนอยู่ช้อนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
ว่ามัน จะว่าได้หอบอันนี้แล่นติเนี่ย จังน้อยก็ขึ้นนั่นน่ะรถดีอะ
เอาเนาะ
เก่งเลยเก่งเลยงานนี่
หาเก่งวะ ก็มาเก่งดอกซาพัก
นี่ครับ
เอา <laughs> ไม่ไปพูดไปเถอะ หาเดี๋ยวได้ทั้ง เอา ป้าสวัสดีค่ะป้ากับถือกล่องตัวนี้
วันนี้โชคดีได้ถ่ายคู่รัก
โอ้ย
คู่รักยั่งยืนสถาพรชั่วนิรันดร์กาล <laughs> อาจารย์เนี่ยอาจารย์ยศ ไม่มีคือเทพเทพบุตรหัวใจเดียวพยุทธไม่มีจ้อแจ๊ะกับคนอื่นเล้ย
โอ ยจะไปจอยแกะอะไร
เออ
ขนาดคนเดียวก็ยังเนี่ยก็ยังกินถ้วยหนึ่งอยู่เนี่ยถ้วยหนึ่ง
เมียบ่มานำโอ้เมียมานำซื่อๆดอกป๋า
อ๋อเมียสวยขนาดนี้
เออ
ได้ตั้งแต่เป็นเด็กๆโถ่ได้จากจิบไปหางเครื่องสุดยอดอ่ะตอนเด็กสวยมากเลยนะพยุทธไปหลอกเขาหรือว่าไง
ไม่ไม่ได้หลอกเลย
ยังไง เหรอ
เขามาเอง
เหรออ้าว
ฉันเปล่านะ
นะ
เขามาเอง
อืม
อร่อยมาก
อ่ะ
ตั้งนี่กับเฝ้าก็ตั้งนี่กับพี่น้องเนาะ
ทางนั้นกินบ่ปากว่านี่เลย
อู้ตีนเลย
คากิ
อาเกะที่ได้ได้แต่แท้เป็นตีนหมูแต่ว่าข้ากี่ข้ากี่เฮ้ยจะเป็นอย่างได้ข้ากี่วะดิเปิดมันมีแต่ตีนหมูกองกันอยู่ปะเนี่ย
อืม
เอาฉันขอสดนะฉันที่บทัน
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม
ขออนุญาตเด้อขออนุญาต
วันนี้
เอฟ ซี นะครับในด้านการกินนะครับ
ครับผม วันนี้ก็
เพราะว่าเรารีบ
เพิ่งมาถ่ายคำมอด
เพราะว่าเรารีบนะครับขออนุญาต
ครับ
คำมอดกินขนมจีน
ขมอดมันรีบไหมเฮ้ยเขาต้องขอใส่ก่อน
เมื่อ
ได้ขอน้ำ
อืมอ่า
กะรีบ
สองขวด
โอเคครับบรรยากาศทั่วไปครับ
เอาเย็นๆเลย
โชคดีได้ถ่ายอาจารย์ยุทธด้วยฮะวีรบุรุษสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาดามครับผม
มาดาม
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 ผู้ติดตาม
บ้านนี้บ่ได้มาเล่นเล่นอยู่บ้านน้ำค่ำ
หืมพูดตัว
โอเคครับสวัสดีครับ